อัดคลิปฟีนิกซ์บอกกับน้อง
เออตอนนี้บ่อ้วนละ
ฟีนิกซ์ผู้ใดทำท่าอ้วน
อีบีอ้วน
หัวเขาอ้วนบ่อ้วน
เออ
แม่ตุ้ยอ้วนบ่
อ้วนหมองใดแม่ตุ้ยอ้วนบ่
ไม่ได้เด้
ไม่ได้อ้วนอ้วน
อ้วนอ้วน
ไม่ได้อ้วนอ้วน
เฮ้ย
ไม่ได้อ้วนอ้วน
แม่แอนอ้วนบ่
แม่อ้วนบ่
แม่แอนอ้วนบ่
เบิ่งนี่อีบีอ้วนบ่นี่เบิ่งกันนะอีโผล่มาเลย
ไปเบิ่งโอ้
อีบีอ้วนบ่
ไปเบิ่งขี้โผอีบีกันนะ เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
แม่มันถึงแม่บ่
ถึก
ว่าเรื่องเบิ่งนั่นนี่ว่า
แม่มึงทำทานหนู
มันสิถึกน้อง
เบิ่งน้องเป็นหยัง
แม่หนูพามาก่อน แม่หนูพา
เอาเบิ่งกันนะเบิ่งเบิ่งอันนี้บีกันนะมันทำท่าอ้วนหม่องใดเบิ่งกันนะ
แม่แม่อีไปอยู่ไหน
นี่เด้ เฟญ่าทำท่าอ้วนหม่องใด
เออเดี๋ยวมันเห็นจังซี่มัน
โอ้ยยังเสีย
บ่ได้ทำท่า
มันเป็นอีหลี
ไปเสียงบอกไป
<laughs> แม่นบ่ไป
เออคือกี่คนอ่ะใหญ่แถวของพี่หนิงมีบ่
แม่
เบิ่งขี้โพ
ของฟินนี่คิโผมันของฟินนี่คิโผไง
เออกี่โผบ่มีดอกของอีบีใหญ่กว่า
ของฟินนี่ไงกลัว
หืม
ของอีบีบ้านไง
เอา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 สวัสดีแล้วแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากฝากฝากแน่
สวัส
หือ
ดี สวัส
เออแล้วมึงก็บ่บอกกูมาซื้อมาให้เราใหม่
ดี สวัสดีสวัสดี
บอกมัน
สวัสดีสวัสดี